นะคะก็สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะก็ในช่วงนี้นะคะก็ยกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะก็วันนี้นะคะก็
ใช่รถพี่นาทีไหมน่ะ ไม่ใช่เนาะ
ถือว่าสำเร็จทุกอย่างแล้วนะคะ FC เนาะก็ทำการยกองค์ปู่เรียบร้อยแล้วนะคะไว้ฐานที่มั่นนะคะยกไว้ฐานที่มั่นของท่านนะคะ นี่วันนี้นะคะพวกเราก็ได้ร่วมภารกิจกันนะคะ ก็ถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะวันนี้นะคะ น้องแมวโหลดได้ยัง โหลดได้ไหม
รู้ไหมทำไมถึงโหลดคลิปช้า เครนน่ะมันดูดสัญญาณ ปกติของเราเนี่ย ปึ๊บปับปึ๊บปับหนึ่งนาทีต่อหนึ่งวินาทีนะ เครื่องตัวเนี้ย อันนี้แบบอืด อืด เหมือนชุดที่แล้วที่มานะ วันนี้จะยกบ้านลุงจิมไหม ยกไหม
ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะนี่ก็มีน้องหมามาด้วยนะคะนี่เนาะ
เอาหมาตัวใหม่อีกแล้ว อย่าบอกนะสมาชิกตัวใหม่อ่ะ
ไม่เขาวิ่งไปวิ่งมาตัวนี้
มีตัวลงคลิป
ก็
แล้วพี่เฟื่องไปสุรินทร์มาไหนเนี่ย
ไปไหน ยังไม่รับปริญญาเลย มาจากไหนกันนี่
อ่านแล้วบอกว่าไหนเลยไปมุกดาหาร
อ๋อไม่อันนี้ไม่ใช่ต้นเดือนหน้านู้น
อ๋อ อันนี้มันสิงหาแมันบอก ใช่ไหม ก็เดี๋ยวจะถึงเดือนกันยาแล้วเนี่ย
สิงหาใช่
ไปนะ
นี่นะคะวันนี้นะคะก้อนเมฆนะคะบนท้องฟ้านะคะก็ขาวเหมือนปุยนุ่นเลยนะคะ FC แล้วแบบ
ดู มันสวยมากเลยอ่ะ นี่พี่เฟื่องสวยมากเลย
เยอะมากเลยนะคะโอ้โห
จะตกแล้วเย็นนี้น่ะ
นี่นะคะ
เหมือนแบบว่า
FC เนาะฟ้าเป็นใจนะคะ
แบบ
ฟ้าเป็นใจมากเลยนะคะ FC ทำให้ภารกิจพวกเราแบบ ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ภารกิจ ที่ยกองค์ปู่วันนี้นะคะ สำเร็จอย่างง่ายดายนะคะ อย่างง่ายดาย นี่นะคะ เรามาดูนะคะก็ ตอนนี้นะคะก็ส่วนที่1ตั้งไว้ฐานที่มั่นนะคะ ส่วนที่2ช่วงลำตัวนะคะ ช่วงที่3ช่วงลำตัว ช่วงที่4ช่วงลำตัว และช่วงที่5ช่วงหางนะคะ ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ FC รอแต่ว่าประกอบนะคะ ต่อให้เป็น ลำตัวของปู่ปาริจิตนั่นเองนะคะ นี่นะคะ สายน้ำก็ไหล เรื่อยๆเลยนะคะ FC น้ำก็ไหลอยู่ตลอดเวลานะคะ ความเย็นความชุ่มฉ่ำทุกอย่างเลยนะคะ วันนี้นะคะ ก็ช่วงเช้านะคะ ก็จะมีพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปนะคะ ปางนาคปรกนะคะ ไปประดิษฐานไว้ที่วัดดอนสวรรค์นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ทำการถวายเสร็จเรียบร้อยนะคะ พวกเราก็เดินทางกลับมานะคะ เดินทางกลับมาภารกิจของเราอยู่ที่องค์ปู่ปาริจิตนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจัดแจงให้เข้าที่เข้าทางนะคะ นี่นะคะก็ถือว่าสวยงามมากนะคะ
ไอติมไหมล่ะ ไอติมให้กิน ไอติมไหมอ่ะ
กินแล้ว เดี๋ยวพี่จะ
มีแต่ไอติมเด้
ไปเดี๋ยวพี่จะพาไปนั่งโหลดตรงนู้น
เขาบอกว่าวิวตรงนี้มองปู่แล้วสวยหนูได้มาดูอยู่ดิ
ใช่สวยไหม ก็สวยจริงๆ
หนูว่ายังต้องขยับไปอ่ะหนูอยากได้อันที่มันเป็นเลขแปด ตรงเป็นเลขแปดเนาะ
ต้องเป็นเลข8ต้องมองด้านหาง
เราต้องไปฝั่งนู้น
ไม่ต้องมองด้านหาง
หางเหรอคะ
ใช่ค่ะ มองด้านหางเพราะแต่ตอนนี้
เมื่อกี้หนูไปดู ยังไม่นะ
ยังมองไม่ออกต้องประกอบก่อนค่ะ
ใช่
ต้องประกอบถึงจะเห็นเป็นเลขหางเลข8ค่ะ
เนาะ ถ้าได้เป็นแปด
ค่ะ
อ๋อ โอ้ยเดี๋ยวต้องทำ
ใช่ค่ะเพราะเดี๋ยวต้องต่อค่ะ
ต้องทำเสริมเนาะ
ค่ะตอนนี้ก็ยกไว้นะคะเพื่อเข้ารูปเข้า เขาเรียกว่าอะไรเพื่อเข้าฐานก่อนใช่ค่ะ
ต่อให้เป็นโครงร่างก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวก็
โครงร่างของท่านนะคะ
เดี๋ยวค่อย ทำเชื่อมทำอะไรอีก
เนี่ยนะคะก็เสียดายเนาะ เสียดายถิ่นเดิมของท่านเนาะ
แต่เดี๋ยวก็ ท่านเลือกที่ที่ท่านจะมา
นี่นะคะก็ย้ายมานะคะเนาะก็ งดงามมากก็เป็นบุญของชาวจำปาดงเนาะ
ใช่ค่ะ
ของกุดเรือคำนะคะที่ได้ท่านมาประดิษฐานไว้ที่นี่นะคะ นี่ มาอยู่ที่นี่นะคะเนาะก็เป็นสายของท่านแหละนะคะเพราะว่าสายของท่านก็ จะอยู่แถวนี้เยอะมากเลยนะคะแหล่งน้ำทางนี้มีเยอะนะคะเนาะแถวนี้ก็จะใกล้คำชะโนดปูอือลือเนาะบึงกาฬแถวบึงกาฬนะคะบึงโขงหลงนะคะก็ เยอะมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในที่ของท่านนะคะ แล้วที่ของท่านก็กว้างมากเลยนะ
ใช่
เนื้อที่8ไร่นี่ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ FC นะ อ่ะนี่เราได้มาเห็นแล้วนะคะ สวยงามนะคะสวยงาม ยอมรับฝีมือช่างเลย ยอมรับมากๆเลยนะคะสุดยอดเลยนะคะ เดี๋ยว หันกล้องมาก็ได้
โอ้ย ถือ
นี่นะคะก็
จะยกลอย
นี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ